Mental behavior, vibes are major. They don't want no heat, they don't want danger. Serial sager, incense burner, bars on the mic, or make a double turner. Respect earner, buns looking like a gourmet burger. Scene disturber, vibe interpreter, energy reader. Look how we're working now. Loaded, locked and ready. See how we keep it steady. See how we keep it heavy. One, two, sip on the bed.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับแอม Carzanova นะครับแล้วก็เจ้า New Tesla Model Y นะฮะหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Juniper นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาบอกกันว่าความแตกต่างของเจ้า New Model Y ตัวนี้กับตัวเดิมเนี่ยฮะมันมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไล่เรียงให้ฟังตั้งแต่ด้านนอก ด้านในรวมถึงเรื่องของ performance ด้วยนะครับว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะเรามาชมกันที่ภายนอกกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับ Tesla ตัว Model Y ใหม่นี้นะครับ ต้องบอกว่าเขามีการปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูมีความมีเหลี่ยมมีสันมากขึ้น จากตัวเดิมที่ดูมีความโค้งมนมากขึ้นนะ ตัวนี้เนี่ยด้านหน้าเขามีการเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเคยทำตัว Tesla Model Y กับตัว XPeng ตัว G6 ไปเนาะ ครั้งนั้นเราบอกว่าตัว G6 ของ XPeng เนี่ยมีการเอา Tesla Model Y เนี่ยไป develop นะเอาไปพัฒนานะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าตัว Tesla เนี่ยเอาตัว G6 เนี่ยเอามา develop กลับนะครับ อย่างไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นสไตล์ robot คล้ายๆกันเลยเป็นเส้นแนวยาว แต่ของ Tesla มันดูมีความสวยมีความเฉี่ยว มีความคมมากขึ้นไปด้วยนะครับ รวมถึงเรื่องของกันชนหน้านะฮะตัวเดิมเนี่ยจะดูมีความโค้งมนมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้นนะฮะอย่างช่องนี้เนี่ย เขามีการทำเรื่องของ Aerodynamic ใหม่ทำให้ตัว Tesla Model Y ใหม่เนี่ยมี Aerodynamic ที่ดีกว่าตัวเดิมด้วยนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดด้านหน้ามาดูด้านข้างกันดีกว่าครับคุณผู้ชม จุดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของล้อแม็กนะครับตัว Model Y ใหม่เนี่ยมากับล้อแม็กที่ให้เลือกอยู่ 2 ขนาด คือขนาด 19 นิ้วแล้วก็ 20 นิ้วนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นตัว 19 นิ้วนะกับยาง 255 45 R19 แล้วทาง Tesla นะครับเขาเลือกใช้ยางของ Hankook นะครับเป็นยางติดรถมาเลยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง เรื่องของความโค้งมนเนี่ยมันถูกเขาเรียกอะไรลดทอนลงไปนะใส่ความเหลี่ยมสันมากขึ้น ตั้งแต่ตัว ducktail ลงมานะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายใหม่นี่ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนๆนะตอนนี้ก็เป็นแบบ light strip ยาวไปเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเปิดไฟนะครับหรือว่าเหยียบเบรกเนี่ยก็จะเป็นแถบสีแดงยาว แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวกันชนที่เป็น diffuser ในตัวเลย อันนี้ก็เป็นดีไซน์ภายนอกของตัว Model Y ใหม่นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของ performance กันนะครับ ผมอยากจะให้มาดูกิมมิคนิดนึงของตัว Model Y ใหม่นะครับว่าช่องเก็บของด้านหน้าหรือว่าทั้งด้านหน้าเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่าเล่นลูกเล่นดีกว่าสำหรับใครที่เป็นสายชอบปาร์ตี้หรือว่าชอบซื้อของฝากนะครับ ช่องนี้เนี่ยเขาสามารถเก็บของฝากอย่างสมมติเราซื้ออาหารทะเลเนาะแล้วมันก็จะมีน้ำมีอะไรต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะบางทีมันจะมีเรื่องของ ของเหลวที่มันสามารถไหลออกมาจากของที่เราซื้อได้เนี่ยตัวนี้เขาสามารถเปิดรูนี้นะฮะแล้วก็ระบายของเหลวออกได้เลยนะครับก็จะไม่มีของเหลวที่ค้างอยู่ในถังเก็บของตัวนี้นะก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งนะฮะที่ Model Y ใหม่เขาใส่ให้เข้ามานะครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลตัว ภายนอกของตัว Model Y ตัวใหม่เนาะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับคราวนี้เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าแต่ก่อนที่จะมาภายในต้องบอกว่าผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งที่ภายนอกของตัว Model Y ใหม่เนี่ยเขาเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับนั่นก็คือตัวกล้องหน้านะครับซึ่งกล้องหน้าตัวนี้เป็นกล้องหน้าใหม่ซึ่งให้ทัศนวิสัยการมองที่กว้างกว่าดีกว่าชัดกว่าและที่สำคัญนะฮะเขามี กลไกที่สามารถล้างกล้องได้เองด้วยนะเพียงกดคำสั่งก็จะมีตัวฉีดน้ำเพื่อไปล้างกล้องนะฮะเพื่อให้มีความสะอาดตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ใส่เข้ามาในตัว Model Y นะครับทันทีเราเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนนะครับก็คือความทันสมัยที่มีมากขึ้นของตัว Model Y ใหม่นะครับจะสังเกตได้จากตัว Ambient Light นี่เขามี Ambient Light ให้ด้วยนะฮะในตัวใหม่นะครับแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเส้นเส้นเดียวก็เถอะแต่ก็ถือว่ามีการอัปเกรดให้กับห้องโดยสารให้มันดูมีความหรูหรามากขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของกระจก Panoramic Sunroof ด้วย ตัวกระจกตัวนี้เขาเคลือบสารที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเงินเข้าไปนะครับ silver เข้าไปเนี่ยทำให้มันสามารถสะท้อนรังสีความร้อนออกไปได้โดยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะกันความร้อนได้มากกว่าเดิมถึง 26% เลยทีเดียวเรียกว่าไม่ต้องติดฟิล์มนะครับก็สามารถทำให้ห้องโดยสารของ เจ้า Model Y ใหม่เนี่ยค่อนข้างสบายขึ้นเย็นขึ้นนะครับแต่ว่าผมลองขับแล้วเนี่ยแดดเมืองไทยมันค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้นติดเถอะครับมันก็จะสบายกว่านะครับเพราะไม่งั้นเวลาแดดส่องเนี่ยบางทีมันแยงเข้ามาในตามันก็จะขับยากหน่อยนะครับก็ติดเพิ่มเข้าไปแต่ว่าเรื่องการกันความร้อนเนี่ยมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะบอกว่า Tesla Model Y ใหม่เนี่ยเขาเติมเรื่องของความ พรีเมียมเข้ามาในจุดของเสียงภายในห้องโดยสาร เข้ามาในห้องโดยสารของ Tesla ใหม่เนี่ย ต้องบอกว่ามันเงียบมากๆนะเพราะว่ากระจกเขาเนี่ยเป็นกระจกแบบ double glass นะฮะซึ่งเป็นกระจก2ชั้นนะฮะเงียบจริงๆรวมถึงเรื่องของวัสดุซับเสียงต่างๆเนี่ยเขามีการเพิ่มเข้ามาทำให้ เรื่องของลมปะทะนะครับรวมถึงเรื่องของ noise ที่มาจากพื้นถนนเนี่ยเบาลงกว่าเดิมแล้วก็อย่างเบาะนั่งผมเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะแบบเป่าลมเย็นให้เราด้วยนะสำหรับใครที่ขึ้นรถมาจอดตากแดดแล้วเนี่ยสามารถเปิดเป่าลมเย็นให้กับเบาะก็จะนั่งสบายได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเบาะนั่งด้านหน้าไปแล้วนะครับเบาะนั่งด้านหลังก็ไม่ยิ่งหย่อนเหมือนกันเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยเขามีเป่าลมเย็นเนาะเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยเขามีการดีไซน์ใหม่ ให้ตัวเบาะเนี่ยยาวขึ้นนั่งและ support ช่วงขาได้มากขึ้นรวมถึงออกแบบตรงพนักพิงศีรษะเนี่ย ให้ สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ช่วยให้นั่งได้สบายมากขึ้นและที่สำคัญครับยังสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะมีปุ่มอยู่ตรงเบาะด้านข้างนะครับแล้วก็จะเก็บสัมภาระเนี่ยก็มีปุ่มแบบ one touch สามารถกดทีเดียวก็ปุ๊บเบาะพับลงได้เลยก็เก็บของพื้นที่ได้กว้างอยู่แล้วซึ่งจริงๆพื้นที่เก็บของด้านหลัง Model Y ก็กว้างอยู่แล้วนะพอพับเบาะก็กว้างขึ้นไปอีกนะครับและที่ผมชอบคือหน้าจอ ที่เอาไว้ควบคุมคอนโซลกลางสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถปรับแอร์ได้และที่สำคัญเล่นเกมได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเกมนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ แม่เทสลาเขาก็มีใส่มาให้ตลอดนะครับผมเกือบลืมไปสำหรับที่เก็บของนี่ ที่เก็บของบริเวณคอนโซลกลางด้านหน้านะครับเขาจะค่อนข้างลึกมากๆอันนี้ลึกจริงๆแย่มือไปเนี่ยเรียกว่าหายไปเกินข้อศอกอีกนะเขาก็เก็บของได้เยอะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ บางคนบอกว่าโอ้โหรถไฟฟ้าเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยมันน้อยเหลือเกินไม่สามารถเก็บของได้คันนี้นะฮะเขามีช่องเก็บของเพิ่มให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ตอบสนองการใช้งานรถในยุคปัจจุบันนะครับ
Locked and ready. See how we keep it steady. See how we keep it heavy. 1, 2 sip on the bevy.
เอาละครับหลังจากที่เราได้ไล่เรียงรายละเอียดของตัวรถนะทั้งภายนอกภายในกันมาแล้วนะว่ามันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างจากตัวเดิมนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของสมรรถนะกันดีกว่านะครับไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องของมอเตอร์ช่วงล่างนะครับแล้วก็ราคากันเลยนะครับสำหรับตัว Model Y ใหม่เนี่ยต้องบอกว่า เรื่องของขุมพลังนะเขาเป็นมอเตอร์อยู่แล้วเนาะมันมีด้วยกัน2รุ่นนะครับสำหรับตัว Model Y เนี่ยก็จะมีรุ่นธรรมดากับรุ่น Long Range นะครับซึ่งตัวที่ผมขับอยู่เนี่ยเป็นตัว Long Range นะครับสำหรับตัว Long Range นะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์คู่นะครับขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive นั่นเองนะครับแรงม้าเนี่ยต้องบอกว่าถูกตัดทอนจากตัวเดิมลงนะตัวเดิมเนี่ย514 แรงม้าถูกลดลงมาเหลือ 441 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยเท่าเดิมเลย 493 นิวตันเมตรนะครับไม่ได้ทอนเรื่อง แรงบิดลงมาแต่แรงม้าเนี่ยถูกทอนลงมานะครับโดยในตัว Model Y เดิมเนี่ยวิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จเนี่ย533 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะสำหรับตัวใหม่เนี่ยระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 551 นะครับซึ่งก็มากกว่า ไม่เยอะหรอกก็ประมาณเกือบๆ 20 กิโลเมตรแต่ผมว่าสำหรับคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตัวเลขแค่นี้ก็พอใจแล้วล่ะนะเหมือนคนขับซูเปอร์คาร์ครับ ตัวเลขที่มันน้ำหนักรถที่มันเบาลงแม้แต่กิโลเดียวเนี่ยก็โอ้โหค่อนข้าง happy มีความสุขแหละนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเรื่องระยะทางมาให้นะครับส่วนพละกำลังเนี่ยที่หายไปเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันกำลังดีเลยนะมันกำลังพอดิบพอดีกำลังกลมกล่อมเลยสำหรับตัว Model Y ใหม่ตัวเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแรงไปนิดหนึ่งครับแล้วรู้สึกยิ่งเป็นช่วงล่างเดิมด้วยนะผมรู้สึกว่าโอ้โหไม่ค่อย มั่นใจเท่าไหร่เวลาขับ Model Y แรงๆนะฮะส่วนพอมาตัวนี้เนี่ยแรงม้าถูกทอนลงแต่เขามีการปรับเรื่องของช่วงล่างให้ดีขึ้นด้วยนะเขาทำให้ช่วงล่างเนี่ยมันนุ่มขึ้นหนึบขึ้นนะครับแต่ว่า feeling ผมขับแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า feeling ของความตึงตังของช่วงล่างเนี่ยก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่ feeling มันเหมือนกับเวลาเราเอารถไปใส่ช่วงล่างที่เป็น ช่วงล่าง modify แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์สูงๆมากนะครับที่ทั้งหนึบนุ่มแน่นแต่ตรงนี้มันจะแบบนุ่มหนึบแต่ว่ามันจะมีความตึงตังของ feeling ช่วงล่างอยู่แต่สิ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับตัว Tesla Model Y เนี่ยก็คือเรื่องของการ ถ่ายทอดกำลังนะครับจากมอเตอร์ลงสู่ล้อลงสู่พื้นเนี่ยเขาทำได้ดีจริงๆนะครับมันแทบจะไม่สูญเสียพลังอะไรลงไปเลยนะครับเพราะว่าผมกดคันเร่งเนี่ย มันเหมือนกับโอ้โห ลงไปที่ล้อลงไปที่ถนนทันทีนะครับไม่มีล้อฟรี balance น้ำหนักรถเนี่ยทำได้ดีมากนะครับโดยตัวที่ผมขับเนี่ยเป็นยางขอบ 19 เนอะกับยางฮันคุกซึ่งเป็นยาง EV โดยเฉพาะนะครับนอกจากเรื่องของพละกำลังแล้วนะครับมันยังไปเปลืองถึงเรื่องของพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับแรงอย่างเดียวแต่เอาลงพื้นไม่ได้เนี่ยก็เท่านั้นนะครับมันก็เสียพลังงานไฟฟ้าไปโดยเปล่าประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเทสลาเขาถึงได้เปรียบเรื่องของการจัดการพลังงานที่หลายคนเขาพูดกันว่าแม่แบตของเทสลาเนี่ยมันสามารถวิ่งได้ไกลนะผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นจากตรงนี้นั่นแหละครับ สุดท้ายเรามาพูดกันถึงเรื่องราคาและการทำตลาดของ Tesla กันเลยดีกว่านะครับต้องบอกว่า Tesla ในประเทศไทยเนี่ยโอ้โห FC เยอะจริงๆเลยผมบอกไปนะตอนนี้ผมรีวิวเรื่องช่วงล่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะพูดอะไรเกี่ยวกับ Tesla เนี่ยโอ้โหข้อมูลมันต้องแน่นปึกแต่ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่แบบไม่ได้เป็นแฟน Tesla ตัวยงแต่ว่ากำลังอยากจะลองใช้กำลังสนใจอะไรเงี้ยผมขอเป็นตัวแทนตรงนี้แล้วกันนะซึ่ง feeling ที่ผมได้สัมผัสเนี่ยต้องบอกว่า รถเขาปรับมาได้ดีขึ้นนะผมลองตัวเดิมนะครับตัว Model Y เดิมแล้วก็มาลองตัวใหม่เนี่ยตัวเดิมเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมติดใจมากเรื่องของช่วงล่างซึ่งมันค่อนข้าง กระโดกกระเดกตึงตังมากนะแล้วก็เรื่องของเสียงประตูเวลาปิดประตูเนี่ยตัวเดิมเนี่ยมันเสียงปิดประตูมันดูป้องแป้งมากเลยแต่พอตัวใหม่เนี่ยเสียงปิดประตูก็ดีขึ้นด้วยนะฮะนี่ผมให้เป็นข้อมูลไว้นะแล้วก็เรื่องของช่วงล่างมีการปรับใหม่ นุ่มขึ้นหนึบขึ้นแต่ว่า feeling ของความตึงตังเนี่ยมันก็ยังอยู่นะครับก็เป็น บุคลิกของเขาแหละของทาง Tesla ผมว่า 2,119,000 บาทเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ต้องวุ่นวาย set up ช่วงล่างยากนะก็เอาช่วงล่างถุงลมมาใส่เลยก็จบๆไปนะแต่ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางของ Tesla นะอาจจะรู้สึกว่าช่วงล่างถุงลมน้ำหนักมันเยอะหรือเปล่าหรือทำให้ cost มันสูงขึ้นอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเป็นผมนะแม่ซื้อราคานี้ผมก็อยากได้ช่วงล่างที่เป็นถุงลมไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็น feeling แล้วก็ ความรู้สึกของผมนะครับที่ได้ลองขับตัว Tesla Model Y เอาละครับเราก็ recap ให้ฟังเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในตัว Model Y ใหม่นะครับว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนไปจาก Model Y ตัวเก่าบ้างนะครับรวมถึงเรื่องของสมรรถนะที่เราไปลองขับมาให้ดูว่าตัว Model Y ใหม่เนี่ยก็มีการปรับสมรรถนะไปในทางที่ดีขึ้นอย่างช่วงล่างก็มีความนุ่มนวลขึ้นแต่อย่างที่บอกมันก็มีความตึงตังนะครับส่วนเรื่องของพละกำลังนะครับตัวเดิมที่แรงกว่าตัวนี้ปรับความแรงลงผมว่าจริงๆก็โอเคแหละเพราะว่าแรงเกินไปมันก็ขับค่อนข้างยากนะแล้วก็แรงม้าที่ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วแล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของการถ่ายทอดกำลังลงล้อทั้ง4เนี่ย Model Y เนี่ยเขาสามารถทำได้ดีมากนะครับเขาไม่มีช่วงฟรีทิ้งพละกำลังทั้งหมดที่เขาขับเคลื่อนจากมอเตอร์เนี่ยเขาสามารถถ่ายทอดลงล้อแล้วก็สู่พื้นได้อย่างแบบต้องบอกว่าเกือบ 100% เลยทีเดียวนะฮะส่วนเรื่องราคาตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Long Range นะครับของ Model Y ตัว Juniper นะครับราคาอยู่ที่ 2.019 เท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ Tesla นะผมบอกเลยว่า เรื่องพละกำลังความแรงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ Tesla เนี่ยเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะรวมถึงเรื่องของระบบการปฏิบัติการต่างๆแล้วก็ระบบจัดการเรื่องพลังงาน Tesla เขาได้เปรียบมากครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณไปทดลองขับนะฮะนั่นก็คือเรื่องของช่วงล่างนะว่าคุณชอบช่วงล่างของ Model Y ใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมเอามาฝากครับกับตัว Tesla Model Y ใหม่ตัว Juniper ครับ
Always prepped and ready, deep with a baseline ready. I am the one like Heady, J to the A-N-S-E-T, no Freddy. Born ready, loaded, locked and ready. See how we keep it steady, see how we keep it heavy. 1, 2 sip on the bevy. Born ready, loaded, locked and ready. See how we keep it steady, steady. See how we keep it heavy. 1, 2 sip on the bevy. Born ready, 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 ready. Born ready. Born ready. Born
Ready.